ขวาขวาขวายาวขวายาวขวายาวอย่าจับเขือให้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 
ไปคุณไอไป
ไอ้เขือมึงมานี่ มึงมาทำไมเออไปเลยไป
เฮ้ย
จับจับจับไป
เฮ้ยเดี๋ยว
ไป
ไปอยู่
เดี๋ยวถ้าเกมนี้เราได้มงนะครับ
โอ้โหแย่แล้ว
เราจะดันเขาให้ได้5 มง
โอ้โหคุณกดดันผมทำไมเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยผมอยู่ที่เดียวกับคุณเลยอะดวงชะตามันช่างลิขิตยิ่งนัก ผมอยู่ขวาสุดอะ ไอ้แน่น
เอาแล้วไอ้
ไอ้ตัวดำจะดึงผมไหมเนี่ยเออ
ดำมันรอจับแล้ว
อย่านะ เอออย่าขาเตาะนั่นไงมันเป็นอะไรขามันชอบเตาะตรงเนี้ย
เรียบร้อย
ขามันชอบแบบบล็อก
<laughs> เริ่มต้นไม่ดี ยังได้อยู่เอ้า เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ไปใหญ่นะ
ไปจังหวะนี้ต้องพลิ้วหน่อยพลิ้วหน่อย
อย่างก่อน
โอ้ยโอ้สวย
ตีหน่อย
แรงส่งมีแรงส่ง
บอกแล้ว คุณจาวิสคุณจาวิส
ยาวๆยาวๆ จังหวะนี้ใครดีใครได้
จาวิส ไปอย่ากระโดดชน
เรียบร้อยโดนขวางโดนขวางเฮ้ยได้อยู่มาที่หนึ่ง
อย่างก่อน
มาแรงแซงทางโค้งมาแรงแซงทางโค้ง
ข้างหน้าไม่มีใคร
รอ โดดโดดโดด เฮ้ยเอาละวะเอาวะเอาวะเอาวะเฮ้ย เราต้องดันแล้วจังหวะนี้ โอเคทุกคนจังหวะนี้มันต้องมาแล้วอุ้ยเอาแล้วเอาแล้ว เดี๋ยวผมจะช่วยเป็น ทุกสิ่งทุกอย่างให้เลยนะครับ ใครมีหางวะน่ะไอ้หนูไอ้แมวไอ้แมวใส่ชุดหาง
แต่เราจะ ไหนแมวไหนแมว
อยู่ตรงกลาง ไอ้หัวแมวครับไอ้หัวแมว
เอาได้
มันไปไหนละ อ๋อมันไปนู่นมันไปนู่นมันอยู่นั่นน่ะมันยืนมันหน้าฟ้ายืนอยู่นั่นน่ะ
<laughs> มันไปไหนแล้ว ได้แล้วมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วตรงกลาง
สเต็ปดักหน้าปากซอย ไปแล้วมันไปด้านนู้นแล้วมันไปด้านนู้นแล้ว
เอ๊ะมันไปไหนวะน่ะโอ้โหเอ้ยอยู่ที่ดอกไม้
เฮ้ยเฮ้ยโดนฉกโดนฉกโดนฉก ดอกไม้ฉก
เดี๋ยวรอดอกไม้ขึ้นมาก่อน เฮ้ย
เฮ้ย
โดนนินจาดักนั่นน่ะ
ดักหน้าปากซอยผมดักหน้าปากซอย โอ้ย
<laughs> เฮ้ยมันไปต่อ
หล่นมาเลยเพื่อน หล่นมาเลยเพื่อน
อะไรรออยู่ เฮ้ยเอาไปเลยคุณไอไปเลยคุณไอเอาไปเลย
เดี๋ยวรอจังหวะสุดท้ายรอจังหวะสุดท้ายนะรอจังหวะสุดท้ายนะ
เอาไปเลยผมดึงให้ไปเลยไปเลย
รอจังหวะสุดท้ายนะ
ผมดึงให้เฮ้ยระวัง
เอ้ยไม่ได้คุณต้องได้ดิ คุณต้องได้ดิคุณต้องได้ดิโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวดิ คุณจะถือไว้คุณจะถือไว้
โอ้ยโอ้ย
25 น่องไก่ทำไมทำไมถึงโดนเขา
เฮ้ยผมจะปกป้องคุณเองไป
คุณต้องได้ดิคุณต้องได้คุณต้องได้
เสียบ
เฮ้ยผมปกป้องคุณเอง
ภารกิจ5 โมงภารกิจ5 โมง
คุณวิ่งไปอย่าให้ไปจับได้ผมจับให้อยู่
ภารกิจ 5 โมง ภารกิจ5 โมง
ไปเลยขึ้นไป
ภารกิจ5 โมง
ไปอย่าผมจับ
หลบผมหลบผมหลบจังหวะนี้ผมหลบ
ให้
ผมจุกผมจุก
หมุนโอ้
ผมจุก ผมจุก
ได้อยู่
เฮ้ยจังหวะนี้คุณอยู่ไหนคุณอยู่ไหน
ผมกันให้อยู่ข้างหลัง
คุณอยู่ไหน
อยู่ข้างหลัง
มาเร็ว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 จังหวะนี้ได้มาเร็วมาเร็วเอาไอ้มาเอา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 
คุณเนี่ยเขาไปเลย เดี๋ยวผมจับ ให้ คุณน่ะเอาไว้
เอ้าผมจุกผมจุก
ผมดึง ให้ อย่านะ
ผมจุก
ขึ้นมา
ขึ้นมาขึ้นมาคุณอยู่ไหนคุณอยู่ไหนคุณอยู่ไหนเร็วเร็วเร็วมาเอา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 
จานหมุนคุณเข้าจานหมุนเลย
ดึงดึงดึงไว้ดึงไว้เฮ้ยเฮ้ยอย่า
เฮ้ยมันได้
ได้ปะเนี่ยได้ปะเนี่ย
เอ้าแต่ว่าหางอยู่กับอีกคนนึงนะแต่ว่าผมได้เก็ตปะ มันจับหางผมทันด้วยแต่ผมได้
โอ้เป็นไงล่ะผมป่าดันสุดทุกคน
<laughs> กลิ่นนี้
กลิ่นนี้ทุกคนผมเห็นอะไรทองๆอยู่บนหัวก็ไม่รู้ ก็มาเลยครับ10 คนด้วยแม่งเอ้ย ผมเคยเจอด่านเนี้ยสูงสุด18
เหมือนผมจะ
คนอะ
ผมเคยเจอ20เลยนะเต็มทุกแผ่นเลยนะ
ไม่มีที่ให้กระโดดเลยแม่งวิ่งมาราธอนกันเลย
เฮ้ยแย่แล้ว
เอ้ย
ผมร่วงมาชั้นฟ้านะ
เอ้ยโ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 อ้ย
อุ้ยอุ้ยเป็นไฟ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเค ได้อยู่
เอา
เอาเฮ้ยเฮ้ยมีการค้างเกิดขึ้นเฮ้ยเอาแล้วเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยค้างปะคุณค้างปะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่นะ
disconnect แน่เลย
ผมค้างเนี่ยทุกคนค้างหมดแล้วน่ะ
ผมก็ค้าง ผมก็โดดอยู่เนี่ย
สวยแล้วทุกคนเอามากลับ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 มาเฉยกลับมาเฉยกลับมาเฉย
เอา เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
กลับมาเฉย เออ
และ
เออ
ไอ้คนที่แบบไม่รู้นี่คือล่วงไปเลยนะ
น่าจะปล่อยเมาส์แล้ว
แต่เมื่อกี้ผมยังกระโดดอยู่เลยโดดรถเต้นอยู่เลย
สวยครับสวยครับเราอยู่จังหวะนี้ยาวๆ ได้ทั้งวันทั้งคืน
ระวังนะมี นักแอโรบิกคนหนึ่ง
อุ้ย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 ไอหมา เฮ้ยไอหมาเฮ้ยไอหมา เฮ้ยไอหมาเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใจเย็นใจเย็น หายใจเข้าลึกๆเฮ้ยสวยจังหวะนี้เออตัดก่อนตัดก่อนตัดก่อน
เฮ้ย
อ๊บ เล่นยากแล้วทุกคน
ร้องเสียงดังอุ้ย
จังหวะนี้ โห <coughs> เล่นยากแล้วบอกเลย
ผมอยู่บนหัวคน
บอกเลยบอกตรงๆ บอกตรง เอออยู่ชั้นนั้นให้นานที่สุดครับ
เฮ้ยไม่ถึง
โอ้มาแล้ว
ผมมาแล้วจ๊ะเอ๋
<laughs> แยกย้ายแยกย้ายแยกย้าย
ผมอยู่อีกฝั่งหนึ่งผมอยู่อีกฝั่ง
โอเคแยกย้ายครับแยกย้ายครับ
คุณไอซ์มองข้างล่างดีๆนะข้างล่างตรงผมอะไม่มี
สวยละสวยละใช่ใช่ครับ สวยละผมบอกเลยจังหวะนี้
เฮ้ยแต่ผมเห็นแล้วอีกคนนึงอยู่ฝั่งนู้นวิ่งอยู่ข้างล่าง
ผมเห็นละเดี๋ยวผมไปไอ้นี่ให้ดีกว่า มาได้เวลาแล้ว <laughs>
<laughs> เฮ้ยมาร่วงแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วคุณกับผมแล้วใช่ไหม
ไปแล้ว
ปล่อยเมาส์
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
ปล่อยเมาส์ <laughs> ภารกิจผมชัดเจนมากทุกคนเมื่อกี้นี้
เมื่อกี้เหลือคุณไอซ์กับผมนะ เราจะทำมันอีกครั้งหนึ่งครับกับ5มงกุฎต่อเนื่องนะ โอ้โห
โอ้ โห เอาแล้ว
ถ้าอยู่แถว2นี่ โอ้ผมอยู่ซ้ายว่ะต้องปาดเข้าขวา
เดี๋ยวผมจะไปสกัดดาวรุ่งที่เส้นชัย คุณต้องไปให้ถึงให้เร็วที่สุด ไป
ขาอย่าท้อนะขาอย่าท้อนะ
ไปเดี๋ยวผมจะไปสกัด
โอเค
ดาวรุ่งในเส้นใจ
ไปเลยไปเลย ไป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 กันไปกันไปเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยระวังสวย สวยไปเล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 ย
ยังหลอน ไปอยู่
ระวังระวังระวัง ระวัง
อุ้ยโอ้โห
ขวาขวาขวายาวขวายาวขวายาวอย่าจับเขือให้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 
ไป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 
ไอ้เขือมึงมานี่ มึงมาทำไมเออไปเลยไป
เฮ้ยเฮ้ย
จับจับจับไป
เฮ้ยเดี๋ยว
ไป
ไปอยู่ไปอยู่
ไป ไปได้แล้วมงลงพอดีมงลงพอดีเฮ้ยใจเย็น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 ต้องได้แล้ว
เออเอาว่ะบงที่สี่เอาว่ะเอาว่ะ
เฮ้ยเอาวะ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 
เอาว่ะ เอาว่ะบงที่สี่ว่ะ เอาว่ะเอาว่ะคุณไอซ์จับสองคนน่ะเห็นไหม เอาว่ะใส่ซับที่แท้จริง
โอ้โห
โอ้โห
จบ
เสียดายอ่ะโอ้โหอย่างเสียดายเลยอ่ะเสียดายแบบ เสียดายมาก มากแบบ ร้องเรียนที่ใครได้นะ
สีแดงเมื่อกี้นี่มันไม่รู้หรอวะมันมีโปรอ่ะโถ่เอ
เออ้
ย
แม่งไปแล้วมั้งน่ะวาร์ปแล้วมั้ง1 2
เฮ้ยสูตรมึงไม่ติดสูตรมึงไม่ติดเอ้าเอ้า
เฮ้ยไปแล้ว
Coming like a Hellcat.